สวัสดีพี่น้องกันเมื่อสมุทรสกุลมันนี้ก็มาพบมาพอกันน้องสมใจคือเก่ามันนี้น้องใจก็จะไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาหน่อไม้นี่แหละพี่น้องกลางสวนเขานี่แหละไปไก่ต้อมและก็โม ทั้งหมดไปสี่คนพี่น้องไปพี่น้องกับพี่น้องพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหากันเลย จักสิได้ลายจักบ่ได้ลายพี่น้องหาหน่อไม้ลายเด้อพี่น้อง กลางทุ่งนาเขานี่แหละ ทุ่งนาเขามันสิบ่อาจบ่แจ้งบ่ได้พี่น้องพี่น้อง คือพอแบ่งนำพี่น้องมื้อนี้ มาสายอะไร เห็นมันทำไมเบ้ย ตะวันเออ ปัญญา ฮะ ยามหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย นะ นี่ทุ่งนาเขา นะพี่น้องไปไปพี่น้องไปอันนี้ก็กอน้ำใหม่เลยพี่น้องเอ้ย หากระป่าของดงเลยพี่น้องไปสี่กัน สี่คนพี่น้องมีแต่เด็กน้อยนั่นแหละไป เห็นบ่น้องต่อ
นอนหนึ่งเนาะพี่น้อง
สบายดีแน่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาหน่อไม้ไหลนี่แหละ
มาพี่น้อง โอ้ ลายเลยพี่น้อง คือมีอีพี่น้อง เลิกโรงเรียนมาเนาะ ฮะ ให้โถรถ แกรถอีก ว้าวเว้ยทำไมมีแต่มด
น้องใหญ่
มีแต่มดพี่น้อง
น้องใหญ่เติบเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้หมดเต็มเลย ไม่ใช่แบบคนนี้ เล่นหลงทางคุณ เล่นน้องตะวันดิ
ได้เป็นไรไม่ได้ตะวันมาเอาเลย
โอ้ยตกได้ หลายเลยทิมเลยเป็นหนาวเนาะ ตะวัน ตะวันทำไมอ่ะ เนาะ พูดทางคุณเบิ่งก่อนทำไมนะไปไป ไปพี่น้องไปต่อเฮา อันนี้หน่อไม้เอ้พี่น้องเอ้ย ลายเลยพี่น้องอยู่เซโปนอยู่บ้านน้อมใจก็ลายกันหน่อไม้มีแต่บางใหญ่ มีมีแต่บางน้อยๆพี่น้อง น้อยๆนี่ก็หากินยากพี่น้องหน่อไม้ ยามนี้แล้ว ยามนี่
เด้อปัดเด้อกระตาเด้อแล้วก็ง่ายๆกันหาเด้อแล้วก็มามาใส่พี่เด้อ
หาป้านี่บ่เว้ย
เออป้านี่ก็กระตานะ ถ้าก็ยังเห็นเขาก็มาก็ก็
ไปพี่น้องไปกับพ่อเฮา อยู่ป่าอยู่ดงเลยพี่น้องเอ้ย แต่มีคนหนึ่งพี่น้องที่เขาอยู่ตากับบ้านบ่ใจเขาก็พูด พูดแบบพูดแถวป่านี่พี่น้องแถวป่านี่ก็เป็นแถวเฮือนเขา เขาเลยพาน้องสมใจและไก่ต้อม มาหาน้ำพี่น้อง ไม่ย่างเว้ย หนูพุก ป้าหนูพุกดอกพี่น้อง ในป่าในดงมีดอกหนูบางใหญ่มายังพี่น้อง ไปพี่น้องไป หากันต่อเอา พี่น้อง
มันอยู่
จะหูอ่ะ ฮะดมมันเป็นนั่นเหรอ นี่หูหู ไปตามป่าไปหาหน่อไม้แต่เห็นหู หูนูเว้ยหูนูอ่ะ
อย่าไปเห็นในหูมันนะ เออ
หนูพุกดูเนาะ ไปไปกันต่อ
มันที่สอง สองลูก น่ะทำไมป่า แบบนั้นเฮ้ย น่ะ
ทางกล้องก็ดูกูดิแบบมันตีนกับคอละ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ก่อนทำไมยังนะเว้ย
ทำไมล่ะน้ำมันไฟไม่ลงไฟ
ทำไมเสียงบ่เสียงไพ่ แม่นบ่
ย่างอยู่ใช่ มาเด้ปัญญาอย่าไปเลย
อะไรแมงงู มา ปัญญา อย่าละเออ นี่ก่อนทำไมเว้ย เห็นแล้วเห็นแล้วก่อนทำไม ได้ทำไม มาตะวันตะวัน ทีมเดียวกันทีมเดียวกันนี่พี่น้อง ทีมเดียวกันกับอันนี้
งามเลย
เต็มกระสอบนั่นเลยเอามาตะวัน
ใช่เออ
ย่าพี่น้องไปเอาไปกันต่อ เอาก็อยากเอาเพื่อนหน่อย
เออคนคนตก ต่อไปนี่เลยไม่ไหวไหลลายกับป้าใจ
เบ้นทำไมเว้ย
ใช่ทำไมเลย
เห็น พี่น้อง ว้าน้ำห้วยแม่งโคตรเย็นเว้ย
โอ้ย
ฮะ
เพื่อนนะ โอ้ยสนใจ
ฮะ เออ โอ้ บ่อาบ่งามบ่งามทิมเลย อ้าพี่น้องเอ้ย มามาไปป้างาม เจอธรรมชาติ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 ล้วนๆเย็นแห่งเลยนะเว้ย อืม เข้าป่าครั้งแรกได้อยู่พี่พี่น้อง เข้าที่ป่าแบบลึกขนาดนี้
ได้ได้เราเนี่ยอันนี้
ใช่ใช่
นี่
เห็นบอกมันนอนหนึ่งจะมันไม่แหละ ยัง เออลายยังเลยก็เอา ใช่ อันนี้ตามนี้นี่ ก็ตรงไหนพี่น้อง โอ้ย บ่งามบ่งาม
ทิมแล้วนะ
นี่ตะวันตะวัน
ใช่
กล่องนี้ดูไทยไทยลัง เห็นกูขึ้นมาใหม่นะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่ค่อยปิดเป่งไปเลยพี่น้องขุดขุดใช้มีดพี่น้อง จะใส่จะใส่เสียมเนี่ย มันได้แล้วพี่น้องน้องไม้นี่แบบสิ่งที่เฮ็ดที่หายากอยู่พี่น้องตำเนาะ
แมน
อยู่เฮือนน้องใจก็หายากอยู่พี่น้องเลย หายากอยู่
มันต้องเข้าป่าเข้าดงนะ
น้องไม้นี่แบบ เออเขาป่าเขาดงตรงเขาป่าเขาดงจึงได้พี่น้อง น้องไม้นี่คือได้กอนี่เออพี่น้องแซ่บขนาดกันได้เนาะ เฮ็ดเมนูได้หลายอย่างพี่น้องแล้วก็
แมน
ต้มแกงต้มใส่
อยากผัดอยากย่างก็อยากดองอยากย่างได้เบิดพี่น้อง
แกงใส่หยังก็ได้พี่น้อง แม่พี่น้องแซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บอันนี้แซ่บแซ่บแซ่บนี่นี่ พี่นะทำไมมันคือเกิดใหม่บ่ได้ถือเสียมเนาะคือถือเสียมให้สิคักพี่น้องแห้งว่านแบบนี้พี่น้องว่านได้ แบบนี้นะ วิธีเอากันง่ายๆพี่น้อง กันหาเห็นมัน กันไปก็มันสิยากนะพี่น้องแถวบ้านน้องใจบ้านน้องต้อมนี่ หายากยอมรับพี่น้อง เพื่อสิได้แต่ละนอแต่ละนอเนาะ
แม่
ต้องเข้าป่าเข้าดง
เออนั่นแหละคนกัน โอ้ยยากอยู่ทาง
อ่ะให้ สองหนอไปไป อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจไปหาหน่อไม้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวน้ำใจขอเมือก่อนเด้อพี่น้องหิวข้าวแห่งอะไร นี่ก็กำลังสิเมือแล้วเนาะตำเนาะ อ่ะพี่น้องขอลาไปก่อนนะพี่น้องถ้าเป็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องปุริน Channel สำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดี บ๊ายบายบ๊ายบายตอม <laughs> เก็บหน่อไม้บ๊ายบาย น่ะ